ไม่สูงค่ะไม่สูงถึงพี่น้องเขาดังมาตั้งเซงในค่ะเนาะตอนตะวันไม่ในในก็เขาเขาน้องยิงคำรู้เดียวดังความใต้ปันเก่ามาห้องผักตอนถึงปันพี่น้องเขากูก็กูกวนให้ได้ถ่อมยินจอมกันในจอมเลยตั้งวาสนาเก็กทรงอ่อนข้าวเขาเสในมอเสมอเสในเย็นใจเอาหูเงินหูคำอ่อนเสทับถ่อมเอาเสกำค่ะในภาวะกวนพันในค่ะมาถ่อมได้จอมกันค่ะ เดลเนอก็ทำก่อนนะดาทำก่อนนะดาเพราะว่ากวนผ่านมาหาเฮ็ดการเมืองไทยปานเป็นเฮาใจก็ปีเกียนห่างคอคมเนอมังปอกเฮาเลยสู้คำกว่ามาลาเปิ้นปากว่านี่ลองเมียวนั่นน่ะน้องเมียวในอำสามังปอกยินนานงเงาเต้ากังก็น้อยหังก็เลียวหนึ่งเตเสมอเขามือลัดนี่เฮาเพอเลยยินลองต่างตุกเกียนอาอ่อนปานจะเสือเฮาในเตมึนสิลองตุกตังอย่าปาทำหับเลยคำเป็นกำฮือเป็นวัดเฮากำจังหมอกไข่ลาดไล่ซ้อมนางขวาผาดเลียนทุ่งเมืองเฮาสวัสดีเมืองเปิ้นมังปกปันลงตั้งตุกกินาห้ำก้อยเลยดังมาอยู่ยับทำหาปาหาเขาเงินทุ่งเมืองเปิ้นกินสวัสดีแน่นอเดลือในก็เฮาตีเฮ็ดหือลานอก็ปื้อเฮาเปลี่ยนกวนฟันมาเฮ็ดการเก็บหอมเงินคำให้ปเลยมีสีเงินคำขับตามเจปาลำเปลี่ยนสะเทในมันก็ง่ายบ่เลยตกคำความเปิ้นทางเรียกเตียกาเตียงนอมังปอกเปิ้นถ้าเปิ้นอาลาวากว่าว่าสาความลองซาอยู่ก็อำเมนในก็เฮาดำสังปักไข่ขึ้นเทียงอาของเปิ้นเฮาก็เป็นลูกเลี้ยงลูกล้อใจคอเปิ้นตกคำยอมรับเอากวยอ่อนเอามังปอกมานี่กวยเลยดังยับใจอ่อนสวยสวยโอ้ยอาเนี่ยตีเลยเฮ็ดจึงหนึ่งอ่ะจึงให้ป่เลยมีแล้วเงินเล็กเข้ามาขับตำกูเจอให้ป่เลยมนเลยเสือเลยอยู่อาสาด้วยลูกปันจันฮาวาเจ้าเสือลูกไตอ่อนพัดขวาเนวันเมืองหลังอาในนอในนอ ดีลือในก็ตุกขมังปกยินกินในเสือมังเลอขอคมดังในเดลมังได้ห้ามมือดังเสือก็นั้นนาหันนอ ปอนวนยาวยินพานานาอัมสาปีเกนสิกุตานาอันสัตปันจะเฮาเลยเป็นลูกตาอ่อนยานเมืองอ่อนอ่อนจัดปันสะเฮาเขาเป็นลูกตาอ่อนยานเมือง เถิงอาเลียไว้ตีเปลี่ยนกว่าวันหนึ่งเฮกันลอมสิกุนเมียวซึ่งในเล คัดสังเฮียงก็นอเลยอยู่ กว่า อ๋อนอเมาฮือนักก็เฮาก็ได้เลยฮับ นายอมฮับเฮ็ด เปียนาเยาใน นอ ดีลือในก็จื้อเฮากวนผ่านเฮ็ดการหาความเงินดวงยำพองตก ขี้มังปกเป็นสีดังกวางตังเอาหังกวยอ๋อนอปเลยเปลี่ยนในยันเกินพวยในตุกข้าอยู่อยากนา เจอดีโน ลองในมันยับกะหือหนึ่งในโกโอ้นอเพอก็มันหอนให้หูจำพยามังปกมานี่ตานำไหลย่อยตกหน้าอก ก็ซึมกับกินเมื่อยินข้อความ ลาความท่ากันสิ ดีลือในที่ก็เปื้อเงินงวยาคำสวยในอำง่าย เดลูลูก่อนเลยผัดปอปอนเลยผัดแม่กึก หอมป้าสะเฮาก็โปเลยกัง ควายันเปิงเฮือนเย เพียตุก กินตีเสือตีคอตีเลมอนอเดอสังเฮสังหือละมังปอกขึ้นไข่มือวันในก็มันเดปะ วังออนอพังมือฮาวาตุกเฮ็ดลองการลองงานกะเป สว่าง เต็มทวนเปียง ใส่ลวงใน นอ เดลกำในเฮาตีสีเสเฮ็ดในเฮ็ดหอมเก็บหาเงินดวงพวงไหลเฮามีเหมือนสีกังใส่เฮามองเยาเฮาก็จงไกลขึ้น ไหวขึ้นปอกขึ้นหวนอ เมื่อเลี้ยวในที่ยาบยงนงนาวนกว่ากูลองลวงมังปอกคือลองวัดวัดในก็มันสร้างสิ่งสวนาวันนั้นโมกูตังกูตังเรียกนางก็ป อ่อนเสือเสียในเสือเสี เกียลวนหน้าอกมือตกหอดเปิงเปือนาอ๋อเนาะเปลี่ยนซึ่งในเยาวถึงตีบัวไหลมาช่างเศร้าเขาเฮ็ดลูกเลี้ยงลูกล้อใจคอเปิ้นคำยับอ๋อเนาะบ่ได้มาหับดังตุกดังมองเตเนเตเนโนให้เลยเมืองกวนปีมาหังยินตกเงินเงาว่าวนจำกับเงินกับคำเขาเฮาเปี่ยมปวงได้ลูหันอยู่ก็อำสร้างมือติดมือสั่นอ้อยนวงจึงให้ปอเลยเตรียมทนเปียงเสียนเสือได้ลูกกวางหูกวางใจขี้เงาอยู่ดังเมาเยาปวันเคอลองเฮาเลยกลางยันผัดวันเนอปานอันเขาเปลี่ยนลูกเลี้ยงลูกล้อเจอเขาเปิ้นเฮาจึงแก่นสันยามมือเหลียวในคือจังขึ้นบอกขึ้นอาเปียนเดลมือเหลียวในปุ่นในมาเขาเฮ็ดลูกเลี้ยงลูกล้อเจอเขาเปิ้นเตียงเตียงมันมันอ๋อนอปานลูกได้เลยยานเฮินได้ลูกขี้ใจมองใจเงาใจอยู่เชิญเปิ้นก็อ้อยกำบ่เลยตังขานยับมาไม่วันอยู่ก็นอหำปอเปยินคมเสียนให้ตาน้ำยำยังจืมมาลอห้ามเลยหันลงตั้งมนตั้งเปียวอ๋อค่ะมีรหัสใจบันข้าวค่ะสีกำค่ะ